วิวัชชันตุสัพพะโรโค
บุญผะเหวด คำว่าผะเหวด เป็นสำเนียงของชาวอีสาน และแผลงมาจากคำว่าพระเวท ซึ่งหมายถึงพระเวสสันดร การทำบุญผะเหวดเป็นการทำบุญและฟังเทศน์เรื่องพระเวสสันดรชาดก หรือเทศน์มหาชาติ ซึ่งมีจำนวน สิบสาม กัณฑ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเวสสันดร ผู้ซึ่งบำเพ็ญเพียรอันยิ่งใหญ่ด้วยวิธีบริจาคทาน หรือทานบารมีในชาติสุดท้าย หรือมหาชาติของพระองค์ก่อนที่จะมาเสวยชาติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า งานบุญผะเหวดเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวอีสาน นิยมทำกันทุกหมู่บ้าน ด้วยความเชื่อว่าหากได้ฟังเทศน์มหาชาติ ครบทั้ง สิบสาม กัณฑ์ และจบภายในวันเดียว อานิสงส์จะดลบันดาลให้ไปเกิดในศาสนาของพระอริยเมตไตร ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความสุขตามพุทธคติ สาธุ สาธุ สาธุ